วางแผนมาซะดิบดี แต่พอต้องลงมือทำจริงๆกลับไม่อยากไป มดเป็นแบบนี้ช่วงนึงบ่อยมากๆ จนเริ่มจับทางตัวเองได้ มันมีครั้งหนึ่งนะ มดตัดสินใจทำมันไปทั้งๆที่มดก็อึดอัดนั่นแหละ อย่างเช่น เวลามดจะต้องไปลงแข่งประกวดตอนที่มดตัดสินใจที่จะไปอ่ะ เพราะว่ามดอยากไป มดอยากจะลองดูว่าความสามารถของเรามันจะไปถึงระดับไหน แต่พอวันที่เราจะต้องไปลงแข่งจริงๆอ่ะ มันเกิดความรู้สึกว่าเออขี้เกียจไปจังเลย นอนอยู่บ้านง่ายๆดีกว่าไหม ใครเป็นเหมือนกับมดบ้าง มดเจอทางออกแล้วนะคะ แต่ขอเล่าอดีตที่ผ่านมาก่อนเนาะ ตอนนั้นน่ะมดตัดสินใจไปเลยทั้งๆที่มดขี้เกียจนั่นแหละค่ะ ผลลัพธ์ก็คือวันนั้นมดแข่งแล้วชนะ มดก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราจะต้องรู้สึกกลัวแบบนี้ หรือว่ารู้สึกอึดอัดทุกครั้งเลย มันเป็นมาตั้งแต่มัธยมแล้วก็เกือบสิบปีแล้วอะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่และมดคิดว่าในอนาคตมันก็คงจะเป็นอยู่แบบนี้ แต่สิ่งที่มดรู้ทันตัวเองก็คือให้เราทำไปเลยทั้งๆที่เรารู้สึกแบบนั้นแหละ แต่พอมดมาศึกษาจิตวิทยาลึกๆแล้ว มดค้นพบวิธีที่ดีกว่านั้นอีกค่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนึกถึงเหตุผลที่เราเริ่มต้นทำมันในครั้งแรก เราทำมันแล้วเราจะได้อะไร มันมีผลต่อความรู้สึก อารมณ์ พลังงาน หรือว่าร่างกายของเรายังไง ชีวิตเรามันจะดีขึ้นขนาดไหน และถ้าเกิดว่าเราไม่ทำมันล่ะ เราจะเสียอะไรมันไปบ้าง มันจะทำให้เราเจ็บปวดขนาดไหน พอเราทันอารมณ์ตัวเอง ทันความคิดตัวเองตรงนี้ปุ๊บอะเราจะตัดสินใจทำมันได้ ถ้ามันเป็นเหตุผลของเราจริงๆ และเราอยากได้มันจริงๆนะคะ